อยากกินชาบูอีกแล้ว น้ำเนี้ยเรายังไม่เคยกินนั่นก็คือน้ำ
น้ำใจค่ะ
น้ำใจนะครับผมคนเราเนี่ยต้องมีน้ำใจให้กันไม่ใช่ <laughs> น้ำที่เราจะมาทำในวันนี้นั่นคือน้ำต้มยำน้ำข้น
ไข่ทะลักป๊าป๊า
หุย ยัดเข้าไปไข่หลุดยัดเข้าไป
ไข่น้องหลุดค่ะ
ไข่หลุดเลยเหรอมาใส่ดีๆนะมีการแอบใส่น้ำตาลโดยที่ไม่ให้เพื่อนๆเห็นทุกคนกำลังถ่ายหน้าอยู่เลยเขาเทลงไปเลยเออตั้งแต่ทำชาบูมาไม่เคยทำชาบูอลังการขนาดนี้มาก่อนเป็นมื้อเย็นที่แสนพิเศษไง
ใช่ค่ะ
แล้วกินได้ไหมมันอ้วน กินได้ไหมมันอ้วน
ไปไหนจะไปหาใคร
เฮ้ย
มาแล้ว
ใครเคาะ
มาเคาะเองเลยนะ เมื่อกี้เจอมดยังไงไหนเล่าให้โก้ฟังดิ
มดเป็นยังไง
อ๋อมันจะตีมดเฮียเลยเป่าทิ้ง
อืมแล้วเป็นยังไงเสียใจไหม
ร้องไห้เลยเป่ามดทิ้งร้องไห้เลยโอ้โห
อืม เสียใจเลยอืม
อืมไปเลยไป
ไปหวัดดีมากก่อนไปหวัดดีมากใกล้ๆหอมแก้มมาหนึ่งที
ไปบัดดีมากก่อนเร็ว ไป หอมแก้ม
หอมแก้ม
โอ้โห
โอ้ยมันรู้งานนะลูกอยู่
สำหรับเมนูที่เราจะทำในวันนี้จะบอกว่าอยากกินชาบูอีกแล้วคือชาบูเรากินมาหลายน้ำแล้วทุกคนแต่น้ำเนี้ยเรายังไม่เคยกินนั่นก็คือน้ำ
น้ำใจค่ะ
น้ำใจนะครับผมคนเราเนี่ยต้องมีน้ำใจให้กันไม่ใช่ <laughs> น้ำที่เราจะมาทำในวันนี้นั่นคือน้ำต้มยำน้ำข้นใช่ไหมมามะ ต้มยำน้ำข้นบอกเลยว่าแม่บุ๊กทำนี่แบบข้นคลักเลยจะบอกว่าน้ำต้มยำของแม่บุ๊กเนี่ยยังเคยกินมาครั้งหนึ่งแล้วนะคือแบบแซ่บมากก็เลยแบบเอามาประยุกต์กินกับชาบูดีกว่าเพราะว่าเราอยากกินชาบูวันนี้ไงแล้วน้ำเรากินมาเยอะแล้ววันนี้ชาบูของเราเนี่ยเรายกมาทั้งทะเลเลยนะวัตถุดิบจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะไป แล้ววันนี้เราใช้เป็นปูอะไรคะ
ปูม้าค่ะ
ใช้กี่ตัววันนี้ตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียวพอแล้ว
ตัวใหญ่มากนี่ตัวเดียวตัวเท่าไหร่คะ
ใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
มาถึงก็เดี๋ยวลวกอาหารทะเลของเราก่อนนะทุกคนเพื่อที่จะเวลาไปกินกับชาบูเนี่ยให้มันสุกเลย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
จะได้ไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวสุกหรือเปล่านะฮะมาครับอย่างแรกทำไงคะ
ใช่ ใส่เครื่องสมุนไพรลงไปเลยนะคะ
มีขิงข่าตะไคร้ทุกคนใส่ลงไปเพื่อดับกลิ่น
เอาน้องหมึกลงไปก่อนเลยนะคะ
ได้เลยค่ะวันนี้ปลาหมึก
อุ้ยไข่หลุดไข่ทะลักป๊าป๊า
หอม หุย ยัดเข้าไปไข่หลุดยัดเข้าไป
ไข่น้องหลุดค่ะ
ไข่หลุดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
มาใส่ดีๆนะไปเลยครับน้องหมึกระวังไข่หลุดอ่า ต่อไปหยันกุ้งเลยค่ะ การทำแบบนี้คือสูตรเร่งด่วนในการกินชาบู
แล้วก็น้ำซุปจะไม่มีกลิ่นคาวด้วยค่ะ
ใช่เพราะเราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเครื่องสมุนไพรตรงนี้เลยมันดับกลิ่นไปเลยทุกคนแล้วก็ใส่ปูยักษ์ลงไปโอ้โหปูยักษ์ และนี่คือเครื่องที่จะทำต้มยำน้ำข้นมะนาวสดเปลี่ยนชื่อคลิปอีกแล้วฮะเป็นต้มยำน้ำข้นมะนาวสดเพราะว่าเราใส่มะนาวสดเยอะนะครับหม้อเตรียมเรียบร้อยเครื่องปรุงเตรียมเรียบร้อยอันนี้เป็นชุดที่จะทำต้มยำนะครับเป็นเครื่องสมุนไพรนะฮะและตอนนี้ก็คือน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วอย่างแรกที่จะใส่เข้าไปคือ
ตามนั้นเลยค่ะทุกคน เครื่องต้มยำแบบสำเร็จค่ะ
อ๋อนี่เป็นเครื่องต้มยำสำเร็จเหรอโอเคมา
ใช่ค่ะ
ใส่ลงมาแล้วก็คนให้แบบว่าละลายเลยครับ
ใส่ตะไคร้ลงไปเลยนะคะ
ไปเลยครับมา
ใบมะกรูดนะคะ
ค่ะใบมะกรูด แล้วก็
ข่าค่ะ
ทุกคนชาบูต้มยำ น้ำข้นมะนาวสด
ที่เงียบไปนี่คือลืมชื่อนะคะทุกคน
<laughs> จำชื่อไม่ได้แล้วทุกคนเอาเนื้อลงไปจุ่มเอาหมูลงไปจุ่มด้วยนะแล้วซีฟู้ดด้วยนะโอ้โหคิดดูดิน้ำอย่างเงี้ยแซ่บๆข้าวเย็นวันนี้หมดแน่นอนมะทำมาเยอะแค่ไหนก็หมดปะบอกเลย
ใส่พริกเผาลงไปนะคะ
นี่แหละสูตรเด็ดอยู่ตรงนี้พริกเผาของแม่บุ๊กฮะ
สองช้อนนะคะ
จัดไปค่ะ ป้าขอสาม
ได้ค่ะ
ป้าชอบมันเข้มข้นดี บีบีแก้มไปโดนอะไรมาคะ โหแล้วทำไมหอมลิปสติกติดอย่างนั้นนะลูกแล้วโบอยู่ไหน โอ้โบไลฟ์สด ทุกคนตอนนี้คือแบบเข้มข้นแล้วนะหลังจากนั้นใส่อะไรคะ
เลยนะคะ ใส่นมจืดลงไปนะคะ
ครับ โอ้ใส่ไปถ้วยหนึ่งทุกคนถ้วยหนึ่งก็ประมาณหนึ่งกระป๋อง
หนึ่งกระป๋องใช่ค่ะ
สีมันจะออกมันๆละหลังจากนั้นเราก็ใส่
น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ
ถ้วยหนึ่งเลยค่ะไม่นิดหรอกค่ะนะ
จริงๆอ่ะเขาชอบบอกว่าต้มยำอ่ะจะไม่ใส่น้ำตาลแต่ว่าบ้านเราขอนิดนึงเนาะ
ขอนิดนึงแล้วกันเนาะโอเค
ใช่เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมนะคะ
อ่ะจัดไปค่ะหนูน่าจะแบบอายๆหน่อยเอาใส่ไปแล้วเหรอโอ้ไม่ให้เพื่อนเห็นด้วยนะกูเพื่อนหาว่าใส่เยอะ
ใช่ ขอโทษอยู่นี่อยู่นี่
ไหนโอเคใส่ไปใส่ไปนี่ต้องเอาขึ้นมาโชว์ด้วยมีการแอบใส่น้ำตาลโดยที่ไม่ให้เพื่อนๆเห็นทุกคนกำลังถ่ายหน้าอยู่เลยเขาเทลงไปเลยเออมาถึงขั้นตอนการชิมแล้วนะ
หวานไปไหมคะ
โอ้ย
หวานเค็มเปรี้ยวให้แม่ชิม
อร่อยมาก ทุกคนอร่อยมากคืออร่อยจริงๆทุกคนเอาไปทำตามเลยทุกคนต้มยำน้ำข้นสูตรนี้นี่ขนาดยังไม่ใส่มะนาวเนี่ยคือมันมีความมันน่ะทุกคนมันมันอ่ะมันมันจากนมสดนะหอมหอมพริกเผาอ่ะ
แม่ชิม ตาด้วย อ่ะให้แม่ชิมก่อน
โอ้ย หลังจากนั้นก็ปิดไฟทุกคนแล้วก็ใส่
มะนาวค่ะ
นี่ทุกคนมะนาวสดวันนี้เตรียมมาเยอะมาก
ป้าอย่าใส่เพลินนะคะเดี๋ยวมันเปรี้ยวไป
อ่าได้ค่ะช่วยกันใส่ทุกคน
อ่ะลองชิมดูก่อนเดี๋ยวเปรี้ยวเกินไป
โอ้ย
ที่รัก อย่าร้องไห้นะ
โอ้โหมะนาวสดใส่อีกอร่อย ใส่ลงไปเหรอมะใส่ลงไป
เดี๋ยวมันเปรี้ยวแล้วเดี๋ยวมันแก้ยากนะป๊าป๊า
ไม่ทุกคนคือมันมีความหอมของมะนาวอ่ะ
พอแล้ว
โอเคมา โอ้โหโอเคทุกคนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวขอไปจัดจานก่อนแล้วกันเนาะ
If you keep this up, then I'll let you in. 'Cause you have a way with me like no one else. Yeah, you almost make me fall in love. Yeah, you got me hypnotized Under your spell, I know I'll go home with you tonight. Oh, wanna get you closer to my body. Wanna feel your hands all over me.
ทุกคนตั้งแต่ทำชาบูมาไม่เคยทำชาบูอลังการขนาดนี้มาก่อนวันนี้นี่คือขยับมาเป็นสองหม้อแล้วนะปกติที่กินแค่หม้อเดียวชาบูนะแต่รู้สึกว่าตรงนี้เครื่องมันแน่นมากทุกคนเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจุ่มเนื้อได้จุ่มหมูได้เราก็เลยทำอีกหม้อนึงขึ้นมาเพื่อที่จะจุ่มตรงนี้นะฮะใช้เนื้อกับหมูจุ่มตรงนี้ฮะส่วนนี้เป็นซีฟู้ดเลยนะครับตอนนี้ก็เอาน้ำราดลงไปเลยฮะจุดไฟเรียบร้อยฮะขอตั้งชื่อเมนูนี้ว่าชาบูจ้าวทะเลสองหม้อต้มยำน้ำข้นมะนาวสดเครื่องแน่นโอ้โห ขอเลยทุกคนนี่อย่างแรกเลยระหว่างรอตรงนี้สุกนี่เน้นหมูกับเนื้อ คือจ้องมานานแล้วทุกคนนี่เป็นเนื้อนะนี่ฮะทุกคนนี่คือมื้อแรกของเราในวันนี้เป็นอาหารมื้อแรกเลยนะตั้งแต่เช้าตื่นมายังไม่ได้กินอะไรเลยตอนนี้กี่โมงฮะทุ่มครึ่งเพิ่งทำเสร็จทุกคนทุ่มครึ่งโอ้ยนี่ทุกคน ชิมเข้าไปฮะ โอ้ยมาม่าพร้อมยัง
สุกหรือยังคะ
สุกแล้วค่ะอันนี้เป็นเนื้อค่ะ
รีบเอาจิ้มก่อนเพราะว่าจะได้มองไม่เห็น
เดี๋ยว สุกแล้วมา
เป็นไงคะ อันนี้คือส่วน ท้องของวัว ใต้ท้องวัว อุดมไปด้วยไขมันค่ะ
มาม่าซื้อมาได้ยังไงอ่ะ ทุกคนเนื้อนี้อร่อยมากลงไปเลยค่ะ มาทุกคนซุปต้มยำอย่างเงี้ยเอามาม่าใส่ลงไปโคตรอร่อยเลยจริงๆเอาไปกินกับมาม่าก็ได้ไม่ต้องทำเวอร์วังอลังการขนาดนี้ก็ได้ โอ้โหต้มยำที่แม่มาชิมแม่บอกโอ้โหใช้ได้เว้ยมันทำกันได้เนาะแม่บอกมามาม่า ไปค่ะ อืมทุกคนแซลมอน นี่ แดงๆเลยฮะจุ่มลงไป กินแบบมีเดียมได้ใช่ไหมแซลมอนไม่ต้องสุกมากทุกคนเรากินแบบมีเดียมแซลมอนนี่ แดงๆบ้างอะไรบ้าง
พร้อมกินหางลูก
นี่ครับทุกคนนี่ฮะ
อะไรนะคะโด
มาม่าตั้งแต่กินชาบูมาวันนี้อร่อยมากเลย
แหมวันนั้นกินแกงส้มก็บอกอร่อยแหมวันนั้นกินแกงส้มก็บอกอร่อย
แต่วันนี้อร่อยจริงคือต้มยำมันถึงอ่ะ หืมโคตรอร่อยหมูใช่ไหมอันนี้เป็นหมูอะไรคะ นี่ คือสัมผัสที่เวลาเข้าไปในป่ามะมันมีกลิ่นต้มยำแบบคุ้งเลยในจมูกอ่ะมันเป็นชาบูที่แปลกที่ไม่เคยกินอ่ะ โอ้ยไม่เห็นค่ะ <laughs> นี่ รีบขึ้นมาเลยทุกคนนะแซลมอนแซลมอนจุ่มลงไปในยากินุกุโอ้เยี่ยม ตอนนี้ยังต้นคลิปอยู่นะทุกคนบอกเลยว่าวันนี้หมดทุกอย่างสามชั้นอย่างเงี้ยทุกคน
มาว่าตอนนี้เราสนใจแต่อันเนี้ยแล้วอะ
ทุกคน กุ้งเราสุกแล้วนะนี่ทุกคน ใส่ไปในน้ำซุปนี่ โอ้โห หัวนี่ฮะทำยังไงบ้างให้อร่อยนี่ทุกคนทำอย่างนี้เอาน้ำใส่เข้าไป มันพุ่งอ่ะมันจากหัวกุ้งอ่ะทุกคนนี่และของเด็ดของเขาอยู่หัวเลยนะ อันนี้เป็นหมึกกล้วยทุกคนจุ่มหน่อยอร่อยดี
ร้อน อืม
มาม่ากินหอยไหมกินกับปลาไหมมากินหอยแมงภู่กันจุ่มนี่ค่ะ สุกแล้วนะราดน้ำจิ้มแล้วกินได้เลยนะ
ไม่มากินกับน้ำซุปค่ะอร่อย
น้ำซุปรสชาติเป็นยังไงอ่ะกินของที่ตัวเองทำเป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยแค่นั้นเองสั้นๆทุกคน มาเป็นไงกินอะไรไปหมูใช่ไหม
อื ม
เฮ้ยคืออร่อยมากๆเลยอะมะ อ่ะหอยคนละตัวได้ไหม มาประชุมให้นะอันนี้เป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะทุกคนห่อนึงประมาณกี่บาทมามะ
สองร้อยค่ะกิโลนึงนะ
สองอืมกิโลหนึ่งสองร้อยเหรอมีประมาณกี่ตัวมะ
ไม่แน่ใจแต่ว่าเยอะนะคะตัวใหญ่มากเลยนะ
นับไม่ได้ใช่ไหมเยอะใช่ไหม ทุกคนดูแต่ตัวใหญ่ไหม
ใช่
มันใหญ่มากทุกคนนี่ทุกคน ตัวใหญ่มากแล้วจุ่มแบบนี้นะน้ำข้นน่ะ อืมแต่นิดนึงนิดเดียวพออย่างนี้แล้วก็
อ้าว
อืม
คล่องคอมากเลยเหรอ
อืม นี่เส้นมาม่าต้มยำ เดี๋ยวเราขอนี้ก่อน นี่ทุกคน โอ้โห นี่ทุกคน อือหือ เขาลืมเลยนะว่ามีเส้นมาม่าข้างล่าง นี่ทุกคน
อืม
อร่อยไหม ทุกคนคือคลิปนี้คือเหงื่อเต็มหน้าเลยตอนเนี้ย หูเข้าไปตอนนี้คือลวกเลยอ่ะ
อืม
มากินได้ไงอ๋อมันไม่ร้อนแล้วเหรอ มา ตามด้วยนี่ นี่ปลาขอนี่ก่อน โอ้มาม่าได้กัดเข้าไปนี่คือสวรรค์เลยนะทุกคนนี่
มันร้อนนะคะป๊าป๊า
ลองดูไหม
มันร้อนมากใช่ไหมมะ อืม
อืมมาเหลือครึ่งหนึ่งปูม้าคือฟินมาก
อืมอันนี้
โอ้แซลมอน โอ้ย ดีเลยเนี้ยนี่ทุกคน ท้องเนื้อวัว โอ้มาดูทุกคนดูนี่ อืม อุ้ยเอาอีกแล้ว มาร้อนนะเนี่ยอร่อยจริงนะนั่นน่ะกินไม่หยุดเลยนั่นน่ะ แบบเป่าคืนได้ไหม ฮะ
ไม่ได้ค่ะ
อือหือ
คือตอนเช้าเนี่ยรู้จักทำไหม
บอกเลย ไม่รู้
ทำไมถึงต้องมาทำตอนดึก
มันเป็นมื้อเย็นที่แสนพิเศษไง
แล้วกินได้ไหมมันอ้วน กินได้ไหมมันอ้วน
ลองดูเนื้ออย่างเดียวไม่อ้วน
อย่าเถียง
โอเค
เดี๋ยวโดนแจ้ว่านะเนี่ยกินตอนดึกเนี่ย
คือเดี๋ยวเราไปวิ่งใช่ไหมอ่ะสัญญาคลิปนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวมีถ่ายวิ่งให้ดู ผมจะไปคุมให้
พูดทุกรอบเลยหรือเปล่า
เดี๋ยวเฮียไปคุมให้คุมหน้าซอยเลยให้วิ่งสามรอบโอเคป่ะ
ปงตงชิงตันกุ้งใจเราชงละมองตองเก
โห เฮ้ย อือหือ
ถ้าเฮียยังทำชาบูตอนเย็นอีกเดี๋ยวบูจะกระทืบเฮีย
กินถึงกระทืบเลยนะ
โมโหนะ
ชาบูทำตอนไหน
ตอนเช้านี่จะได้กินด้วยกัน
ตอนเช้าโบก็หลับ
แล้วถ้าเฮียปลุกนี่คือโบจะหลับเป็นตายเลยเหรอ
ใช่โบคือโบหลับโบไม่ตื่นเลยตอนเย็นโบจะแบบตาสว่างเงี้ยเฮียก็เออทำชาบูตอนเย็น
อืมอร่อยโคตร
อืม
จริงเหรอ
ยอมไปแล้ววันเนี้ย
มีสามชั้นหมูด้วยเอาไหมคะตาม
มี
ม้ามี
เอามา
อันนั้นคือของดีเลยนั่นน่ะเป็นคุโรบุตะเลยนะม้า
ได้ได้
อือหือ
เป็นหมูออร์แกนิกเลี้ยงใน
เฮียเบาหน่อย
อือหือคือมันเด็ดมากเลยต้มยำเนี่ย
โบเอาไปสิรออะไร
เฮ้ยพี่บุ๊กหยุดเอาครึ่งนึงก่อน
ทำไมอ่ะ เฮียหมด
<laughs> มาม่า
โอ้โห
อุ้ย
มันจะอ้วนมันหมูเป็นหมากันแล้วเนี่ย
กินไปเถอะวันนี้เต็มที่เฮียเลี้ยง อือหือ เฮ้ยหมดจริงๆว่ะเนี้ยเนื้อ
ก็บอกว่าเวลาทำชาบูอย่าชวนออกมาไม่เคยถอยอยู่แล้ว
เครื่องติดแล้วหยุดยากเฮ้ยปูลืม
อย่าอย่าโบขอกิน
ไม่เหี่ยวกินปูหน่อย
โบขอบ้างนี่
ปู อันไหน
เฮียกระดองไป
แค่นี้นะ
โบ
อืม
แบ่งกัน
เอาเลยกัดเลย
กัดก่อนคำแรกแล้วเดี๋ยวเฮียกัดตามนะ
โอ้โหนี่เหรอ
เฮียกินไปแล้วอันหนึ่งนี่เออแล้วทำไมถึงต้องลังเลอะ
ใช่ เฮียไม่ได้ลังเลเลยเลยเฮียลังเลอยู่นิดหน่อยว่าเฮ้ย
หัด รู้จักให้
เฮียจะกัดให้โบแค่นั้นเอง
ผลประโยชน์ส่วนตัวเอาไว้ก่อน
อ๋อต้องเลือกให้
เห็นแก่ส่วนรวม
โอเคถ้ารู้ตัวว่าผิดก็ ต้องขอโทษ เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
โหดีมากเลยอ่ะอือหือโอเคทุกคน
พี่บุ๊กมา
วันนี้ <laughs> ยาวๆไอโบไม่ไหวแล้วมันเครื่องติดโอเคทุกคนช่วงนี้ก็บอกแล้วอยู่บ้านฮะอยากกินชาบูลองทำตามฮะถ้าเบื่อซุปดำซุปหม่าล่าลองทำซุปต้มยำน้ำข้นตามดูแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าเพราะวันนี้ไม่จบง่ายๆบอกแล้ววันนี้จะกินยันหยดสุดท้ายอันนี้ก็บาสบุ๊กน้องบีบีนะครับนะฮะสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผม
มันจะค่ะ